ดีค่ะ วันนี้เสนอเมนูลาบหมูอีสานนะคะ ส่วนผสมลำดับแรกนะคะ ก็จะเป็นหมูสับกับหนังหมู เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมะนาว ข้าวคั่วพริกป่น น้ำปลา แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ ของผักก็จะมีผักชีฝรั่ง ผักชีไทย ใบสะระแหน่ หัวหอมแดงค่ะ ลำดับแรกนะคะ นำหัวหอมแดงมาซอย นำผักชีมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ตามในคลิปเลยนะคะ นำสะระแหน่มาเด็ด แต่ใบนะคะ เอาก้านออกค่ะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดเติมเกลือลงไปเล็กน้อย แล้วนำหนังหมูนะคะ ใส่ลงไปต้มนะคะ รอจนกว่าน้ำจะเดือดค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะต้มไปจนสุกนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งมันเปื่อยค่ะ เมื่อเปื่อยดีแล้วนะคะ เราก็จะตักพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ นำหนังหมูมาหั่นส่วนมันออกนะคะ ให้เหลือแต่หนัง หลังจากนั้นเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบในคลิปนะคะ หั่นหนังหมูเรียบร้อยแล้วก็เอาไปพักไว้นะคะ หม้อเติมน้ำเปล่า ลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปนะคะ หมูสับอันนี้ ผสมมันเล็กน้อยนะคะ คนหมูสับให้สุกในระดับหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่ หนังหมูที่ต้มไว้ลงไปค่ะ คนหมูกับหนังหมูให้เข้ากันนะคะ จนหมูกับหนังหมูสุกได้ที่ดีค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ และก็ตามด้วย น้ำปลา ซอสฝาเขียว ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ ตามด้วยพริกป่น ความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะคะ ใส่หอมแดงซอยลงไป ตามด้วยผักชีซอยนะคะ กับใบสะระแหน่ที่เด็ดไว้ค่ะ โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ ชิมรสชาตินะคะ ใครต้องการเปรี้ยวเผ็ด เพิ่มขึ้นก็ใส่พริกเพิ่มเข้าไป ใส่น้ำมะนาวเข้าไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากกดติดตามกด แชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ